Etsy อ่ะถึงแม้จะเป็นตลาดที่คนทำเงินกันมาอย่างยาวนาน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะแค่ปั่นสินค้าจำนวนเยอะๆ หรือใช้เครื่องมือ AI ทำรูปไปแล้วมันจะขายได้เลยนะ มันมีกลยุทธ์ที่พิชิตตลาดนี้อยู่ ข้อแรกนะคะ คุณต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้าของคุณหรือกลุ่มเป้าหมาย แล้วยิ่งถ้าคุณมี passion กับสิ่งของที่คุณขายนะ คุณจะยิ่งได้เปรียบกว่าคนอื่น ถ้าคุณทำของที่ตัวเองยอมซื้อได้ และรู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร คนอื่นเขาก็คิดเหมือนคุณเช่นกัน อย่าลืมใช้โซเชียลมีเดียในการดึงดูดลูกค้าด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกว่า Etsy อย่างเดียวอะพึ่งไม่ได้ ถ้าคุณเข้าใจเกมนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะทำ Etsy ได้ โดยที่เข้ามาช้าก็ไม่ได้แปลว่าจะแพ้ และถ้าคุณอยากรู้คลิปเต็มๆนะคะ ก็กดเข้าไปที่สามเหลี่ยมข้อความด้านล่าง หรือว่ากดเข้าไปดูในขี้เกียจศาสตร์คลิปล่าสุดเลยค่ะ